อ่ะไปแล้วนะห้าสี่สามสองซีรีส์เรายังไงคะใกล้หรือยังคะ
ครับผมก็น่าจะใกล้ๆแล้วล่ะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มถ่ายทำกันแล้ว ผมคิดว่า น่าจะอัดกันแน่นมากแต่ละวันคือคิวตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยแบบย้ายโลกันน้อยมาก ผมคิดว่าสองสามเดือนก็เสร็จแล้วครับผม
อืม
ก็จะน่าน่าจะได้ดูกันแล้วครับ
การถ่ายทำมันมีปัญหาไหมด้วยสถานการณ์ต่างๆ ช่วงนี้ด้วย
เออก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ส่วนใหญ่เขาก็คือทางทีมงานเองก็มืออาชีพพอสมควรครับเขาก็จะเหมือนกับว่าอัดแบบเขาก็จะจัดวางเป็นมีแผนของเขาอะครับผมซึ่งเราก็ตัวตัวเราเองก็ไม่ได้ผลกระทบอะไรเลย
อืม อืม
ใช่
ส่วนมากก็ได้ตามเบรก
ได้ตามเบรกใช่ครับ
อืม ตอนนี้กี่ถ่ายทำไปแล้ว
ส่วนตัวผมอะยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยเพราะว่าผมเริ่มถ่ายคิววันที่สองต้องถามน้องครับว่าเป็น
เออเออ
ครับผมตอนนี้
ไงบ้าง
โบกี่คิว
ก็ถ่ายไปมีสองสามสองสามรอบแล้วนะครับก็ถ่ายไปพอสมควรแล้วครับ
อ่า
ก็ผมคิดว่าอีกไม่เกินเดือนก็คือถ่ายเสร็จแล้วก็อีกเดือนสองเดือนตัดต่อก็น่าจะได้ดูกันแล้ว
ตัดต่อ อืม
ใช่ ซึ่งบรรยากาศก็สนุกสนานครับ แล้วก็อบอุ่นใช่ครับ มีต้องขอบคุณแฟนคลับนะครับ มี food support มาตลอดเลย ไม่ว่าทีมเราจะมากินกี่คนนะครับ ก็จะมี food support มาเป็นกองทัพตลอดเลยครับ ให้ทีมงานให้ทุกคนได้กินกันนะครับ
กดดันไหมแบงค์กับโบทั้งคู่แบบคู่กำลังถูกจับตามองเลยตอนนี้
เพราะว่ากดดันกดดันของผมมันกดดันพอสมควรเลย
เออ
เพราะว่าด้วยที่อ่านบทนะครับแล้วรู้สึกว่าบทมันค่อนข้างเยอะมาก ๆ ทั้งพูดเยอะแล้วก็แบบว่าซีนต่างๆ ที่มันค่อนข้างเป็น drama เยอะ แล้วก็เป็นอะไรที่เราไม่ถนัดเยอะ เช่นแบบเป็นยูทูบเบอร์ที่มีคนติดตามหลักล้านอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ประสบการณ์ตรงที่เราเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันต้องจินตนาการแล้วก็เป็นตัวละครอะไรเงี้ยเป็นตัวละครให้มากที่สุด เราก็พยายามทำกันหนัก
อืมโบถือว่าดราม่าหนักใช่ไหม
มากๆ ใช่ทั้งคู่เลยครับ
เออ แบงค์ก็หนักเหรอ
ครับผมก็ต้องหนักเหมือนกันครับ เพราะว่าบทเล่นคู่กันครับ แล้วก็มีเรื่องเป็นคู่ที่แบบว่าต้องใช้อารมณ์มากๆครับ เหมือนตอน Gen Y เลย <laughs> คือ Gen Y เราก็เป็นคู่ที่แบบอารมณ์หนักๆเหมือนกันครับ แล้วก็มาเรื่องนี้ก็ยังคงคอนเซปต์คล้ายๆเดิมครับ
อย่างในกองถ่ายเวลาเราเล่นดราม่าหนักๆเนี้ยซีนอารมณ์มันค้างมีบ้างวะ
ก็ไม่ค่อยมีนะครับ
เออ
ใช่ เพราะพี่เขาก็เก่งด้วยเขาแบบว่าสวิตช์ได้เลยอะไรเงี้ย
เราใส่ดราม่าอยู่แล้วหรือเปล่าโบ
จริง ๆ แล้วมันก็มันเป็นทางที่เราถนัดด้วยมั้งครับ เพราะว่าเราเราก็มีประสบการณ์ที่เล่นละครมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันมันถนัด drama ครับผมแต่ว่าสิ่งที่ยากก็คือการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันต้องแบบสวิตช์อารมณ์มากๆ หน้ากล้องกับหลังกล้องของคนคนหนึ่งที่เขามีผู้ติดตามหลักล้านอะไรเงี้ยเราว่า เราไม่รู้ว่าหลังกล้องเขาจะแบบ down ลงขนาดไหนแต่ทั้งที่แบบหน้ากล้องเขาอาจจะแบบเฮฮาตึ๊กๆๆอย่างเงี้ยเราก็พยายามแบบทำการบ้านเยอะๆอะไรเงี้ย
ตอนนี้แฮชแท็กของเราสองคนคืออะไร
อะไรนะครับ
แฮชแท็กของเราสองคน
แฮชแท็กของด้อมเหรอครับ
ใช่ของด้อมด้อมด้อมสองห้า
ด้อมยี่ห้า
ด้อม
ใช่ครับ
ครับใช
สองห้าใช่ไหม่มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับสำหรับชื่อด้อมนี้
ครับผมก็เกิดขึ้นเพราะว่าเราเกิดวันที่ 25 เหมือนกันครับ
อื
ใช่ แล้วก็ตอนแรกจุดเริ่มต้นก็คือคนที่เป็นแฟนคลับเราที่ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยมีทั้งหมด 25 คน
อืม ใช่ช่วยปั่น Trend กันอะไรเงี้ยจนแบบขึ้นขึ้นมาเยอะๆเยอะๆโดยที่แบบว่ามีกันแค่แบบ
ใช่ครับ 25 คนใช่ตอนนี้ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
น้อยๆยี่สิบห้าคนอะไรเงี้ย
ก็ต้องฝากชาวด้อม 25 นะครับ เราก็ต้องขอบคุณด้อม 25 มากๆนะครับ ที่ทำให้มีวันนี้นะครับ
อย่างช่วงนี้มีเวลาได้เจอแฟนคลับบ้างไหมฮะด้วยสถานการณ์ต่าง
ก็ที่จริงมีเอ่อเป็น Idol Exchange นะครับ ที่จะเจอกันทุกๆเดือนนะครับ
อืม
แต่ว่าก็จะไปไม่ครบบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วแต่ว่าใครว่างไม่ว่างใช่ครับแต่ว่าอ่าแล้วก็ตอนนี้กำลังจะมีคอนเสิร์ต
แต่ส่วนมากก็จะเออ โซ
Y Life ไวรักนะครับผมที่ขนมาทั้งบริษัทเลยให้ได้รับ
อืม
ๆอ๋อของ Star Hunter เหรอ
ชมกัน ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อันนี้เราได้จะได้เจอกันเต็มอิ่มแน่นอน
เออเมื่อไหร่อะไรยังไง
ว่าวันที่น่าถ้าจำไม่ผิดจะเป็นต้นต้นพฤษภาครับแต่วันน่าจะเป็นวันที่สองหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้น่าจะ
ได้ก็ติดตามได้ทาง
ใช่ไปดูรายละเอียดกันได้นะครับผม
ครับผม
ก็จะเป็นแบบไฮบริดคอนเสิร์ตนะครับก็จะมีทั้งเอ่อดูออนไลน์แล้วก็มาดูได้ที่ที่สตูด้วย
ที่สตูเลยแต่ว่าก็เต็มไปแล้ว 30ที่ครับผมก็ยังยังเหลือออนไลน์อยู่นะครับผม
ใช่เต็มเต็มไปแล้ว น้อยน้อย
อ๋อ ตอนนี้บัตรในสตูคือเต็มแล้ว
ใช่ครับใช่
ใช่ครับผมเพราะว่าเนื่องจากเราเปิดไม่ได้เยอะครับ
อ่า
ใช่แค่สามสิบที่
จะมีการเพิ่มรอบต่างๆเกิดขึ้นไหมครับ
อันนี้ต้องต้องรอดูผู้ใหญ่เขาว่ายังไงครับเราไม่สามารถบอกได้เลย
ซ้อมถึงขั้นไหนแล้วตอนนี้
ก็ก็เริ่มตอนนี้เริ่มเริ่มแจกแจงแล้วครับว่าโชว์แต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็จะมีของเราก็จะมีโชว์คู่ที่เป็น
ใช่
part อีก part หนึ่งที่แยกมาซ้อมอะไรเงี้ยก็จะมีแยกกันไป
ต้องบอกว่ามีครบ คู่แน่นอนที่อยู่ใน Gen Y นะครับผม
ใช่
แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้เริ่มซ้อมไปแล้วด้วย ใช่ครับ
คือซ้อมรวมเป็นโปรเอ้ยเป็นแบบว่าโชว์โชว์ใหญ่อะซ้อมไปแล้ว
อ่าโชว์ใหญ่
แต่ก็จะมีแยกกันไปแต่ละคู่ด้วยครับผม
มีอะไรแบบเซอร์ไพรส์แฟนๆไหมฮะ
มีแน่นอนครับมีทุกคู่
เออ เป็นความสวีทวิดวิวอย่างเงี้ยปะ
มีทุกคู่ครับผม อันนี้อุดไว้ก่อน
เออ
อันนี้อุดไว้ก่อน เพราะว่าใช่ ก็ถ้าใครใช่
ได้ยินเพลงมาแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ว้าว
ใครอยากไปดูนี่บอกเลยต้องซื้อบัตรเลยครับ ตอนนี้ก็เหลือบัตรออนไลน์อยู่นะครับผม
อืม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ